ลงไปก็สิไปพ้อหนทางอยู่หั้น
เลี้ยวซ้ายก็สิไปดงซาดเลี้ยวขวาก็เข้าหนองดินดำพู้นแหล้ว
เลี้ยวซ้ายก็ไปดงซาเลี้ยวขวาก็พู้นแหล้วหนองดินดำพู้น
น้องดินดำกับบ้านพ่อกูเดียวโอ้บ้านพ่อมึงบอก <laughs> เทียนนะหนาวหนาวเลยผมนะ
ตามทางเด้กึม
ทางไหนแน่ล่ะ
ทางแรกก็พู้นแหล้ว สุดหัวคูพู้น ทางแรกก็พู้นแหล้ว สุดหัวภูพู้น ลงไปก็สิไปพ้อหนทางอยู่หั้นเลี้ยวซ้ายก็ไปดงซาเลี้ยวขวาก็พู้นแหล้วหนองดินดำพู้น
เลี้ยวซ้ายก็สิย่างมาเข้าดงซาดเลี้ยวขวาก็สิไปเข้าบ้านเนาะโอ้ทางที่สองก็อยู่เครื่องกลางภูนี้แต่ว่ามึงกับกูคือสิไปบ่ถูกดอกเนาะ
ทางที่สองก็อยู่เครื่องกลางพรุ่งนี้
ทางที่สองก็อยู่เคิ่งกลางภูนี้ แต่ว่ามึงกับกูนี่คือสิไปบ่ถูกดอก
อืม
โอ้
ทางที่สองก็อยู่เคิ่งกลางภูนี้ แต่ว่ามึงกับกูนี่คือสิไปบ่ถูกดอก
เอ้ามึงบ่เคยไปวะเคยไปอยู่เทื่อหนึงแต่ว่ามันไกลเด้ป่าแต่ละปีมันก็บ่คือกันป่าดงแต่ละปีมันก็บ่คือกันเนาะ
เคยไปอยู่เทื่อหนึ่ง
แต่ว่าแต่ว่าไกลเด้
ป่า แต่ว่าไกลเดะ
ป่า
ป่าดงแต่ละปีมันก็บ่คือกันเนาะ
สี่ร้อยเจ็ดครั้งดูว่าเฮ็ดละครเรื่องใหม่มันดีกว่านี้หุ้นกันเด้อบ่นี้เด้อเฮ็ดแม่นแต่พระเอกสองคนนี่ <coughs> เอาบ่ เอาไปอีกสองคนเขาเดินป่าอย่างเดียวเขาสิสร้างในบ้านอย่างเดียวประเดี๋ยวเดี๋ยวนั้นใส่ AI AI เสียงคือคือแต่บ่เคยไปวะมึงเดี๋ยวมึงเด้อ
เคยไปอยู่เทื่อหนึ่งแต่ว่าไกลเดะป่าดงแต่ละปีมันก็บ่คือกันเนาะป่าดงแต่ละปีมันก็บ่คือกันเนาะ
มึงมึงจะบังหลิวเจียดออกมาเด้อเสียงกูนั่น
ทำไมนะป้าดวงแต่ละปีมันก็บ่คือกันเนาะ
ป่าดงแต่ละปีมันก็บ่คือกันเนาะ
ทำไมเฮ็ดกี้เฮ็ดสปอร์ตคันรู้จักคันมีเว็บนี้นะโอ๊ยบ่ได้ยากเลยเนาะ
โอ้ย
สนุกเล่นแหละ
ที่เกี่ยวคนภาคไหนนะลูก
หลายนั่นน่ะ
เดี๋ยวนี้มี AI มันก็มีมาดีละ AI โลก
ว่าไก่เด้ป่าดงแต่ละปีมันก็บ่คือกันเนาะ
เคยไปอยู่เทื่อหนึงแต่ว่ามันไกลเด้ป่าแต่ละปีมันก็บ่คือกันย่างลงไปบ่ฮู้จักเส้นทางไปตามป่ากระซ่านั่นกันแล้วแล้วบัดนี้
ยังไปบ่จัก
ย่างลงไปแล้วบ่ฮู้จักบ่ฮู้จักทางอิหยังก็
ตำป่ากะสะก็แล้วแล้วบัดนี้
ย่างลงไปบ่ฮู้จักทางตำป่ากะซ่านั่นก็แล้วแล้วบาดนี้
ย่างอ้อมเทียบอยู่หั่นแล้วแล้วอีกทางหนึงเด้บัดนี้อีกทางหนึงก็อยู่ฝั่งห้วยทางปุ่นโอ้
ย่างอ้อมทีบอยู่หั้นแหล้ว
ย่างอ้อมทีบอยู่หั้นแหล้ว
อีกทางหนึ่งก็อยู่ฝั่งห้วยทางพู้น
อีกทางหนึงอีกทางหนึงก็อยู่ฝั่งห้วยทางปุ่นเด้
อีกทางหนึ่งก็อยู่ฝั่งห้วยทางพุ่นเดะ
อยู่ฝากห้วยทางปุ่นเด้
อีกทางหนึ่งก็อยู่ฟากห้วยทางพุ่นเดะ
คือ
มันต้องเมฟใส่อันโซฟานี่ เอาบ่
บ่
แต่ว่ามันสิได้แหงนคอบ่คอมเด้
ได้จัดใหม่
ได้แงนขึ้นมาแห่งสิบวชได้อบัดนี้
ปวดคอบัดนี้
บ่เอาเอากับเอากับลดความลงต่ำๆมาเลย
มันก็สิได้มันสิมีเก้าอี้นั่งเฮ็ดงานที่นั่งจั่งซี้อยู่ <laughs> นอนลงไปเลยมันสิมีหม้องคือจั่งเปลนอนนั่นแหมแต่ว่าเป็นเก้าอี้เฮ็ดงานเดะ
มา โบ้ย
อยู่ไสล่ะไปสร้างว่าไป
อยู่ใน TikTok เห็น
คือคักเด้อ
โอ้มันสิบ่พังซะบ่เนาะ
นอนเฮ็ดงาน
หาเครื่องเอาไว้ดิ
นอนเฮ็ดงาน
รับซื้อมาเฮ็ดอีกติ
อืมรับเลยได้เลยอะ
มันก็บ่คือกันเนาะย่างลงไปบ่ฮู้จักทาง
มันสิหลับเด้คันนอน
ตำป่ากะซ่านั่นก็แล้วแล้วบาดนี้
เพลินเด้นอน
ย่างอ้อมทีบอยู่หั่นแหล้ว อีกทางหนึ่งก็อยู่
จอไปจอไปอยู่เทิงพี่บัดนี้
อืมรับแล้ว
นอนอยู่บัดเออนอนแล้วก็
นอน คือจั่งนอนเบิ่ง TV แหมแต่ว่ามือเอาเลย
เลื่อน เลื่อนเออมือเลื่อนไปก็เทมทำไปตับตับไป อันนี้ก็กดไปตับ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 
แล้วก็สร้างรับกับพวกเอา
ย่างอ้อมทีบอยู่หั่นแหล้ว
ทำไปทำมาก็สิ
แล้วอีกทางหนึ่งเด้บัดนี้
หลับแล้วบัดนี้ อีกอีกทางหนึ่งก็อยู่ฟากห้วยทางพุ่นเด้
โอ้แสดงว่าข้ามห้วยไปเดี๋ยวก็สิมีทางแมันบ่แม่นไกล
เสียงเสียง
แม่นไกลปานใดล่ะห้วยจัก4เส้นนี่ละ4เส้นมันก็บ่ไกลเด้ล่ะโอ้ยว่า4 5เส้นนี่ล่ะ
แม่นซะก่อน
แม่น
ห้วยก็ห้วยก็สิวาง4
ห้วย
5เส้นนี่ล่ะ
ห้วยก็สิวางสี่ห้าเส้นนี่ล่ะ
ภาคสี่คน กูภาคเสียงเสียงบกทึมมึงภาคเสียงบกเสียงอยู่กับพ่อใหญ่สา ที่เหลือก็คือล่าอย่างเดียวเฮาล่าได้ออกมาปั่นกันบัดนี้
ผู้สาวแบบผู้สาวก็เจนเอาได้เนาะเอาเสียงอ้ายจั่งซี้ไปเจนเอานี่เป็นเสียงสาวส่ำน้อยเลยเดะเป็นเสียงผู้สาวเป็น
ว่า
คือ
เสียง
โอ้
พร้อม
ผู้เฒ่าก็ได้
คือดีแท้
เป็นย่อก็ได้
คือดี
เป็นเสียงเมียก็ได้
เป็นหยังผู้ไทยได้เบิด
ดีเนาะ
ได้เบิดเขาพากย์ผู้เดียว เอาเห็นอยู่บ่ละครหรือเฮ็ดนั่น
ยังบ่ได้เบิ่งอยู่
ละครหรือเฮ็ด หรือพากย์ผู้เดียว <laughs> ว่าเป็นยี่สิบกว่าตัวละครพู้นเดะ
ว่า
เออ
แน่นอนน่ะ
ได้การอีหลีสนุกเล่น
ห่วยก็สิวาง4-5เส้นนี่ล่ะ
สี่เส้นมันก็บ่ไกลเด้ล่ะเดี๋ยวนี้เนี่ยหาหมองมันขามห้วยซะก่อนคิดว่ามันสิขวบไปหาทางเส้นนั้นล่ะเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้นี่อ้าว
เดี๋ยวนี้กูว่าแต่เฮาหา เอาหาทางเฮาเฮาหาเราเบิ่งหม้องมันขามห้วยซะก่อน
เดี๋ยวนี้กูว่าเราหาเลาะเบิ่งหม้องมันขวมห้วยซะก่อน
กูคิดคิดว่ามันสิคิดว่ามันสิมันไปพูดเลยคิดว่ามันสิว่ามันสิขวบไปหาทางเส้นนั้นล่ะเดี๋ยวนี้คิดว่ามันสิขวบไปหาทางเส้นนั้นล่ะเดี๋ยวนี้
กูคิดว่ามันสิขวมไปหาทางเส้นนั้นล่ะเดี๋ยวนี้
เฮ็ดละครสั้นยี่สิบตอนจบเนาะ
อะไรมันคัก
เฮ็ดคนก็เบิ่งคนก็เบิ่งหลักหมื่นแล้วเดะเป็นหมื่นแล้วเดะ
บ้านนี้ โอ้ยมือมันก็ได้เฮ็ดสมาชิกแน่มือมันก็ได้เงินได้เงินมือเงินได้เงินเป็นแสนแล้วตัวนั้น
บ่ฮอด
เอายี่สิบหมื่นก็คนคนคนละยี่สิบบาทเนี่ย
แต่ว่าเหลียวเฮ็ดถิ้มไว้หั้นบ่ได้ลงอิหยัง YouTube ขึ้นมื้อละสิบกว่าเหรียญพู้นเดะ ตอนนี้บ่ได้ลงอิหยังไว้
เอาพ่อลงไปนี่เนี่ยเปิดสมาชิกไปนี่พันเจ็ดร้อยพันแปดร้อยเหรียญเลยก็บ่ไกลเด้ล่ะ
เดี๋ยวนี้กูว่าเราหาเลาะเบิ่งหม้องมันขวมห้วยซะก่อน กูคิดว่ามันสิขวมไปหาทางเส้นนั้นล่ะเดี๋ยวนี้
คิดว่ามันสิขวบไปหาทางเส้นนั้นล่ะเดี๋ยวนี้เพราะว่ายามฝนนั่นแต่บ้านเขาเจ้ามาหาอยากหากินมาหาเห็ดมาหาของปานเขาเจ้าก็มาเส้นนั้นล่ะ
เพราะว่ายามฝนไทบ้านเขาเจ้ามาหา
บ่ยามฝนแถวบ้านมาหาอยากหากิน
เพราะว่ายามฝนเขาจะเขาเจ้าคือไทบ้าน
แถวบ้าน
ไทบ้านเนาะ
อืม
เพราะว่ายามฝนไทบ้านเขาเจ้าก็มาหาของอยากของกิน
บ่แม่นหำมาหาอยากหากิน
เพราะว่ายามฝนไทบ้านมาหาอยากหากิน กูคิดว่า
เพราะว่า
มาหาของป่า
เขาก็สิเที่ยว
เขาเจ้าก็มาเส้นนั้นน่ะเดี๋ยวนี้
เขาเจ้าก็มาเส้นนั่นล่ะ
นะมาหาอยากหาหากินหาของปานเอาไหมลูกเพราะว่าอันไหมอันไหมเพราะว่ายามฝนที่บ้านมาหาอยากหากินมาหาของป่าก็เจ้าก็มาเส้นนั้นแหล้วเดี๋ยวนี้
เพราะว่ายามฝน เพราะว่ายามฝนไทบ้านมาหาอยากหากินหาของป่า
อืม
อืม
เพราะว่ายามฝนเขาอืมเพราะว่ายามฝนไทบ้านก็มาหาอยากหากินหาของป่า มาเส้นนั้นแล้ว
เขาเจ้าก็มาเส้นนั้นแหล้ว
เขาเจ้าก็มาเส้นนั้นแล้ว มันก็สิเที่ยวเสียนั้นกูว่าฉันดอก ว่าฉันเถาะและเดี๋ยวนี้เพราะว่ายามฝนไทบ้านก็มาหาอยากหากินหาของป่าเขาเจ้าก็มาเส้นนั้นแหล้ว
โอ้เข้าใจแล้วบัดนี้ไปย่างลงไปโพสต์สันเอามึงก็จะถามถามกูดูอะไรแม่กูสิคาดบอกนะมึงเว้ย
เอา
หยังก็
มึงก็อย่าถามกูดูเลยแม่กูขี้คร้านบอกกับมึงเว้ย
มึงก็อย่าถามกูดูไหลแหม่กูขี้คร้านเว้านำมึงเว้ย
ป้านมึงวิทย์อรดจานวิทย์มาอยู่นำถามสอดถามในสิ่งที่เจ้าของบ่รู้จักก็ถาม ไปโพสต์สันเอา
มึงก็อย่าถามกูดูไหลแหม่กูขี้คร้านเว้านำมึงเว้ย
ว่าก็สงสัยเนาะมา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 อย่างมาอย่างมาหามึง
มามามา
มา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 ย่างมาบักห่ามึง
ถามอหยังเจ้าของบ่รู้จักก็ถามถามได้ก็บ่รู้จักคือเก่าไง
ถามจิกลิกจอกหลอก ถามได้มึงก็บ่รู้จักคือเก่าหั่นล่ะ <laughs> หามซอกแซก
แม่นอธิบายได้ก็บ่รู้จักคือเก่าเนาะกูขี้คร้านตอบมันก็เที่ยวถามโอ้กูเมื่อยเลยสนุก ว่าก็สงสัยเนาะ
มามามาย่างมาบักห่ามึง
ออกหน้าแม่มึงจุดเทิงภูนี่มันมีจักห้วย เสียงดุยางกอกจุดเทิงภูนี่มันมีจักห้วย
เอาอีกแล้ว
เนี่ยอีกอ่ะยังของมายังของ
แน่อีกล่ะอิหยังก่อมึงว่าอิหยังก่อ
มีแต่ว่าละหอดขาที่ยังว่าเราได้พ่อสามเก่า
เขาก็กล้วยออกกวนทั้งหน้าปรับสามนาที
อืม
อ่า
แต่ว่าบอกคำพาสมาตีแถวมันเด้มันจะมาตีแถวบอกกึมมันเด้
ห่ามึง
ออกหน้าแม่มึง
ส่วน
จุดเทิงภูนี่มันมีจักห้วย เสียงดุ
แน่อีกล่ะอิหยังก่อมึงว่าอิหยังก่อ
จุดเทิงภูนี่มันมีจักห้วยจุดเทิงภูมันมีจักห้วยวะติเดี๋ยวเรียกคนนับเบิ่งก่อนหนึ่งห้วยไส้ อยู่เทิงผู้มันมีจักห่วยวะติ
อยู่เทิงภูมันมีจักห่วยวะติ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูนับเบิ่งก่อนเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูนับเบิ่งก่อนเด้อ
หนึ่งห่วยซ้ายนี้
หนึ่งห่วยซ้ายนี้
อืม
สองห้วยกระแดงสามห้วยสาร
อีสานจังหวัดดอนหมดเลยว่ามันใส่งานวัดนะ
สี่ห้วยฮี้ ห้วยฮี้ก็อยู่นี่แหละ
อืม
อ่า
ไม่
อยู่เทิงภูมันมีจักห้วยวะติเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูนับเบิ่งก่อนเด้อหนึ่งห้วยทรายนี้
โอ้ นั่นบอกให้หน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวคนนับเบิ่งก่อนหนึ่งหวยไส้สองหวยน้อยสามหวยแค้นก็มีเท่านี้เด้อล่ะเกิมหวยแค้นเนี่ย
ห้วยทรายนี้สองห้วยน้อย
โอ้ นั่นบอกให้หน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีสี่เด้
โอ้นั่นบ่ห้วยทราย
หวยสามหวยไส้สองหวยสารสามหวยน้อยหวยน้อย <coughs> สี่หวยแค้นเอาละสองหวยสาร
สองห้วยสารสามห้วยน้อยสี่ห้วยแค้น
มันก็มีเท่านี้ได้เหรอกึม
มันก็มีเท่านี้ได้ล่ะกึม
โอ้นี่บ่ห้วยน้อยนี่ใส่หม้องใดนี่
ใส่หมองเด้สามเด้สามห้วยน้อยแล้วก็เบิดระเบิดหนึ่งห้วยทรายนี้สองห้วยสารสามห้วยน้อย
โอ้ นั่นบอกให้หน่อย
สี่ห้วยแค้น มันก็มีเท่านี้ได้ล่ะกึม
กึมห้วยแค้นเนี่ยคือห้วยที่เฮายางมาแต่มือก่อนพูดเป็นบอกเออนั่นล่ะห้วยแค้นนั่นห้วยน้อยเด้อสั่นห้วยน้อยก็สร้างไรเฮาบอกว่านี่เด้เออนั่นล่ะห้วยแค้นนั่น
สามห้วยน้อยสี่ห้วยแค้น มันก็มีเท่านี้ได้ล่ะกึม
ห้วยแค้นเนี่ยคือห้วยที่เฮายางมาแต่มือก่อนพูดเป็นบอกเออนั่นล่ะห้วยแค้นนั่น
อืม
เออนั่นละห้วยแค้นนั่น
ห้วยน้อยก็สร้างไรเฮาบอกว่านี่เด้บักห่ามึง
อืมห้วยน้อยก็หม้องสร้างไร่เราหมู่บ้านนั่นเด้บักห่ามึง
ห้วยน้อยก็หมองสร้างไล่เฮามื้อวานนี่เด้บักห่ามึง
น้อยได้สั่น
ห้วยน้อยก็หมองสร้างไล่เฮามื้อวานนี่เด้บักห่ามึง
แมนย่างขวาไปขวามาได้ เพียงโอ้ นั่นบอกให้น้อย
สลับกัน
เนี่ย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 ตัวยุกกัน
วานนี่เด้บักห่ามึง
บอกมามันหายหายตัวหนึงหั่นน่ะแต่สร้างอะไรเขาบอกว่านี่เด้
ละห้วยแค้นนั่น
ห้วยน้อยได้สั่น
ห้วยน้อยก็หมองสร้างไล่เฮามื้อวานนี่เด้บักห่ามึง
โอ้ นั่นบอกให้น้อยแมนย่างขวาไปขวามาได้ เพียงแอวหนึ่งตัว เออย่างก็ย่างขวาไปขวามาได้ได้อยู่หั่นเด้เพียงแอวหนึงบ่แม่นบ่
เออก็ย่างควมไปควมมาได้ เอ้า
ถือแล้วเพียงแอวหนึงบ่แม่นบ่
ย่างควมไปควมมาได้ เพียงแอวหนึ่งบ่แม่นบ่
เดี๋ยวเสือบ่นี่ก็ไม่แน่เพราะยังฮิโน่นั่นอันยามเฮาบ่ขึ้นภูกับเพิ่นน่ะเพิ่นบอกดีแท้เด้อันกดได้พัน10ขอน่ะอย่าเอ่ยถึงสร้างถึงเสือบ่ถ้าเพิ่นนั่นเว้าเองบัดนี้อัน แต่ข้าวก็แต่ข้าวก็บ่ขึ้นภูนำเพิ่นแต่แรกๆอั่นเพิ่นบอกหมู่ดีแต่แรกบ่ใช่ฮิโน่น่ะ
อันแต่ข้าวกูมาขึ้นภูกับพ่อใหญ่ฮีโน่ที่แรกหั่นเพิ่นบอกหมู่ดีดีเด้กด
เพิ่นบอกหมู่ดีดีเด้อันกดได้พัน10ขอนี่
เพิ่นบอกหมู่ดีดีเด้อั่นกฎในพานสิบข้อหั่น
จะเอ่ยถึงสร้างถึงเสือว่าซั่น
อย่าเอ่ยถึงสร้างถึงเสือว่าซั่น
ว่าเจ้าของน่ะบ่ว่าเจ้าของเว้าเอง
บัดเจ้าของนั่นเพิ่นเว้าเอง
เป็นจังไดบัดนี้อีพ่อ
เป็นจั่งใดบาดนี้อีพอ
อย่าเว้าไปทั่วทีปติโอ้ยกูอยากพ้อเดะ <laughs> มาโลดกูบ่ย้านมันดอก <laughs> นี่หนูบอก
บ่อืม
โอ้ยมานี่กูอยากพ้อ
เจอทันทีแล้ว ไปท้าทายกับสิ่งลี้ลับเนาะ
อืม
ขอได้เนี่ยเอาขอได้เอาอย่าเอ่ยถึงสร้างถึงเสือ
ลี้ลับเด้
ข้อหนึ่ง
นะ
อย่าปากเสีย
อย่าเว้าเล่นอย่าเอ่ยถึงช้างถึงเสือ
นั่นบอกให้น้อย
เออย่างขวมไปขวมมาได้เพียงแอวหนึ่งบ่แม่นบ่อันแต่ข้าวกูมาขึ้นภูกับพ่อใหญ่ฮีโน่ที่แรกหั่นเพิ่นบอกหมู่ดีดีเด้เพิ่นบอกหมู่ดีดีเด้อั่นกฎในพานสิบข้อหั่นอย่าเอ่ยถึงสร้างถึงเสือว่าซั่นบัดเจ้าของหั่นเพิ่นเว้าเอง เป็นจังไดบาดนี้อีพอ
อันนี้ห้วยทรายเนาะสามห้วยห้วยทรายเนี่ยมันก็สิแยกออกเป็นสองห้วยได้บาดอันนี้ห้วยทรายเนาะสามห้วยห้วยทรายเนี่ยมันก็สิแยกออกเป็นสองห้วยได้บาด
สามห้วยลบเต็ม
อีพอ
อันอันนี้ห้วยทรายเนาะห้วยทรายเนี่ยมันก็สิแยกออกเป็นสองห้วยได้บาดนี่อยู่ตีนผู้ผีน้อยพุ่นมึงจำได้บ่ตอนเฮายางขึ้นบ้านน่ะ
อืม
เออ
ห้วยทรายก็สิแยกออกเป็นสองห้วยเด้อบัดนี้
ห้วยทรายก็สิแยกออกเป็นสองห้วยได้บาดนี้มึงจำได้อยู่บ่ตอนเฮาย่างขึ้นมา
สองห้วยได้บาดนี่อยู่ตีนผู้ผีน้อยพุ่นมึงจำได้บ่ตอนเฮายางขึ้นบ้านน่ะ
อืม
อยู่ตีนภูผีน้อยพุ่น มึงจำได้อยู่บ่ตอนเฮาย่างขึ้นมาหั่นจำได้
อืม
จำดีขนาด จำ จำดีขนาด อย่าลืมห่อเข่านะ
เนาะ
เออห้วยทรายก็สิแยกออกเป็นสองห้วยได้บาดนี้อยู่ตีนภูผีน้อยพุ่น มึงจำได้อยู่บ่ตอนเฮาย่างขึ้นมาหั่น
เฮาไตขัวขัวตอนเฮาไตขัวขัวมานั่นอันนั้นห้วยสารห้วยสารนี่มันสิแยกจากห้วยไส้
เฮาไต่ขัวขวมมา
เฮาเฮาแต่หัวขวมานั่นอันนั้นห้วยสาร
หม้องเฮาไต่ขัวขวมมาหั่นอันนั้นห้วยสาร
ห้วยสารสิแยกออกมาจากห้วยทราย
ห้วยสารนี่สิแยกออกมาจากห้วยทราย
แล้วก็ไหลไปตกกันตกห้วยแค้น
แล้วก็ไหลไปตกห้วยแค้น
จากห้วยแค้นก็สิไหลไปลงกุดแค้นบ้านเฮาพุ่น
จากห้วยแค้นก็สิไหล จากห้วยแค้นก็ไหลไปตกพุ่นกุดแค้นบ้านเฮาพุ่น
ครูย่าเขาเวทบ่ได้มาก็โทรมาอยู่เด้
เออ
อยากได้เงินนี่แหละอยากเฮ็ดงานเสริม
เลาก็เฮ็ดงานดีอยู่ สมกับจ้างอยู่ดอก
ได้อยู่บ่ตอนเฮาย่างขึ้นมาหั่นหมองเฮาไต่ขัวขวมมาหั่นอันนั้นห้วยสารห้วยสารนี่สิแยกออกมาจากห้วยทราย แล้วก็ไหลไปตกห้วยแค้น จากห้วยแค้นก็สิไหล จากห้วยแค้นก็ไหลไปตกพุ่นกุดแค้นบ้านเฮาพุ่น
บ้านเฮาอืมมาแยกกันอยู่ภูพี่น้อยพี่
บ้านเฮาพุ่น
อืมมาแยกกันอยู่ภูพี่น้อยพี่ จากทางแยกไปหันมันก็สิเป็นห้วยไส้น้อยห้วยไส้น้อยนี่ไปได้น้อยนึงมันก็สุดแล้วบ่มีทางไป จากทางแยกไปหันมันก็สิเป็นห้วยไส้น้อย
อ้าว
โอ้เป็นแง่เข้าไปในดงซื่อๆแม่นเพราะว่าไกล ไม่ไม่ไม่ จากทางแยกไปหันมันก็สิเป็นห้วยไส้น้อย เออเอาแม่เอาแม่สละเพราะว่ามันเรื่องฝากทางแยกไปซ้ายไปหัน
ฝากทางแยกห้วยสารไปหั่นมันก็สิเป็นห้วยทรายน้อย
มันก็อยู่แยกเข้าไปซื่อๆล่ะมันก็สุดหัน.